เป็นไง สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็กระท้อนออกเยอะนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำยำกระท้อนน้ำปลาร้านะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ปอกเปลือกก่อนนะครับ ปอกออกให้หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาสับนะครับ สับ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 เพื่อที่จะ ให้ผิวข้างนอกมันแตกนะครับ เวลาเราราดน้ำยำแล้วน้ำยำก็จะได้ซึมเข้าไปใน เนื้อในนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาแช่น้ำเกลือครับ เป็นน้ำสะอาดแล้วก็น้ำเกลือเกลือสักช้อนหนึ่งนะฮะทำน้ำยำครับ ตอนนี้ใส่น้ำตาลทราย เกลือ ผงชูรส ตามด้วยข้าวคั่วนะครับ ขาดไม่ได้เลยพริกผงครับ แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ สิ่งสำคัญก็คือน้ำปลาร้านั่นเองครับ นี่ ใส่น้ำปลาสัก1ช้อนนะครับผม พอใส่เครื่องปรุงเสร็จหมดแล้วเราก็คลุกๆให้เข้ากันนะครับ ถ้าสมมุติว่ามัน ตีน้ำตาลแตกยากนะครับ ให้เราใช้ น้ำอุ่นหรือว่าน้ำร้อนช่วยสัก2-3ช้อนโต๊ะนะครับผม ครับ ก็ใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรนะครับ ตีตีให้มันแตกครับผม พอแตกเรียบร้อยแล้วเราก็นำหอมแขกนะครับซอยๆนะครับ ซอยบางๆนำมาคลุกคลุกคลุกกับน้ำยำที่เราทำไว้นะครับ สังเกตได้ว่าเห็นไหมฮะ จะเหนียวน่าทานเลยครับ แค่นี้ก็เรียกน้ำลายแบบ น้ำยาใหญ่เลยฮะ น้ำลายใหญ่เลย <laughs> ครับ หลังจากนั้นเราก็นำมาราดกระท้อนที่เราเตรียมไว้นะครับผม ครับ สังเกตได้ว่าจะฉ่ำเลย รสชาติจะออกหวานอร่อยมากเลยฮะ ถึงเวลาชิมกันแล้วครับผม เป็นยังไงบ้าง ต้องคอยดูฮะ โอเค เป็นไง